ยินดีต้อนรับการกลับมาของน้องๆที่น่ารักครับสำหรับ part สุดท้ายในเรื่องของไหลเนี่ยเสียงของผมอาจจะทุ้มต่ำเข้ม sexy ซะหน่อยนะครับเพราะผมเพิ่งป่วยหนักมาครับนอนสมไข้พร่ำเพ้ออยากจะทำคลิปมาให้น้องตลอดเวลาไม่ได้หายไปติดซีรีส์อนิเมะหรือว่าเกมใดๆครับ เชื่อผมนะครับยังไงก็ตามก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับกับเสียงแหบที่น้องจะได้ฟังในคลิปนี้ I know physics a little ตอนที่ <clears throat> 14 ของไหล part ที่ 4 อัตราการไหล การไหลเอาที่เข้าใจง่ายๆมันก็คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคของไหลครับแต่สิ่งที่เข้าใจยากก็คืออนุภาคแต่ละตัวมันเคลื่อนที่เร็วช้าไม่เท่ากันครับไม่ว่าจะมีสาเหตุมาจากความหนืดที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างอนุภาคของไหลความหนาแน่นในแต่ละตำแหน่งของของไหลที่ไม่เท่ากันและอีกมากมายหลายเหตุผลที่จะทำให้อนุภาคแต่ละตัวมันเคลื่อนที่ไม่เท่ากันครับดังนั้นให้น้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าการไหลที่น้องกำลังจะเรียนต่อไปนี้คือการไหลของของไหลในอุดมคติที่จะทำให้เราสามารถศึกษาพฤติกรรมการไหลโดยทั่วไปได้ครับโดยคุณสมบัติของของไหลในอุดมคติที่เด่นชัดก็มี 1. ไม่มีความหนืดเพื่อจะได้ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างอนุภาคทำให้สูญเสียพลังงานในการเคลื่อนที่ครับข้อที่ 2 ของไหลจะต้องไม่มีการอัดตัวหมายความว่าความหนาแน่นของของไหลจะต้องมีค่าคงที่เสมอไม่ว่าทั้งปริมาตรอุณหภูมิหรือความดันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงก็ตามครับข้อที่ 3 ไหลด้วยไม่หมุนวนเราจะพิจารณาอนุภาคของไหลไหลเป็นเส้นตรงเท่านั้นโดยไม่มีการหมุนวนครับและเหตุผลทั้ง3ข้อที่กล่าวมาเพื่อเหตุผลสำคัญในข้อสุดท้ายครับคืออนุภาคจะไหลแบบสม่ำเสมอครับหมายความว่าณตำแหน่งใดๆก็ตามอนุภาคของของไหลจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันและมีทิศทางเดียวกันครับ อันดับต่อมาเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เรากำลังศึกษาคือของไหลในอุดมคติดังนั้นพฤติกรรมที่เรากำลังศึกษาคืออัตราการไหลครับซึ่งสามารถแบ่งออกมาได้2รูปแบบคืออัตราการไหลเชิงปริมาตรและอัตราการไหลเชิงมวลซึ่งความแตกต่างของอัตราการไหลทั้ง2ตัวนี้ก็อยู่ในชื่อของมันแล้วครับอัตราการไหลเชิงปริมาตรก็คือปริมาตรของไหลที่ผ่านพื้นที่1ใน1หน่วยเวลาส่วนอัตราไหลเชิงมวลก็คือมวลของของไหลที่ผ่านพื้นที่1ใน1หน่วยเวลาครับพูดง่ายๆก็คือตัวหนึ่งสนใจปริมาตรของของไหลส่วนอีกตัวสนใจมวลของของไหลแต่ถ้าที่ผมสังเกตมาในการเรียนในระดับม.ปลายจะโฟกัสที่อัตราการไหลเชิงปริมาตรครับโดยที่ปริมาตรในที่นี้ก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับระยะทางการไหลที่เคลื่อนที่ได้หรือมันก็คือพื้นที่หน้าตัด A คูณกับระยะทาง S ที่เคลื่อนที่ได้และเจ้าตัวแปร S ส่วน T หรือระยะทางต่อเวลาเนี่ยมันก็คือความเร็วของการไหลครับดังนั้นอัตราการไหลก็จะมีอีกสมการหนึ่งคือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความเร็วครับ ทีนี้การวิเคราะห์อัตราการไหลเนี่ยจะเป็นไปตามสมการความต่อเนื่องครับซึ่งเป็นสมการที่บ่งบอกถึงการอนุรักษ์มวลในระบบปิดหรือก็คือมวลที่เข้าไปในระบบจะต้องมีค่าเท่ากับมวลที่ออกมาจากระบบครับหรือในที่นี้ก็คืออัตราไหลเข้าเท่ากับอัตราไหลออกไม่ว่าขาเข้าจะท่อเล็กกว่าและขาออกจะท่อใหญ่กว่าอัตราการไหลเข้าก็ต้องเท่ากับอัตราการไหลออกเท่าเดิมหรือแม้ว่าท่อขาเข้าจะมีแค่1ท่อและท่อขาออกจะมี2ท่ออัตราการไหลเข้าของ1ท่อก็ต้องเท่ากับอัตราการไหลออกของทั้ง2ท่อรวมกันพอจินตนาการออกไหมครับถ้าจินตนาการไม่ออกไปลองโจทย์กันดีกว่าครับ มาดูกันที่ข้อนี้ครับ จงหาความเร็วของน้ำที่พุ่งออกจากปลายท่อด้าน B เมื่อความเร็วของน้ำที่ด้าน A มีค่าเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที กำหนดให้เส้นผ่านศูนย์กลางท่อ A มีค่าเท่ากับ 8 เซนติเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางท่อ B มีค่าเท่ากับ 4 เซนติเมตร เริ่มต้นมาให้น้องตั้งสมการอัตราการไหลเข้าเท่ากับอัตราการไหลออกครับ แต่คำถามคือเราจะแทนอัตราการไหลด้วยสมการอะไรเนี่ย ให้เราดูที่สิ่งที่โจทย์ให้มาครับ โจทย์ให้ความเร็วของของไหลมา ส่วนเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยสามารถนำไปหาพื้นที่หน้าตัดได้ครับ ดังนั้นสมการอัตราการไหลที่เราจะใช้คือ พื้นที่หน้าตัดคูณกับความเร็วหรือว่า a คูณกับ v ครับ โดยที่พื้นที่หน้าตัดของท่อมันคือวงกลมที่มีสมการ pi r ยกกำลังสองครับ ดังนั้นให้เราแทนค่าลงในสมการเพื่อหาความเร็วของน้ำในท่อฝั่ง B ครับ จะทำให้คำตอบมีค่าเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที และคำตอบในข้อนี้ยังมอบความรู้อะไรบางอย่างให้น้องด้วยครับ ในท่อฝั่ง A ที่มีพื้นที่หน้าตัดใหญ่กว่าเนี่ย ความเร็วของของไหลจะมีค่าน้อยครับ ในทางกลับกันถ้าพื้นที่หน้าตัดมีขนาดเล็ก ความเร็วของของไหลจะมีค่ามากกว่าครับ ข้อต่อมาครับลองน้ำใส่แทงน้ำขนาด 3 ลูกบาศก์เมตร ด้วยท่อที่มีพื้นที่หน้าตัด 50 ตารางเซนติเมตร พบว่าต้องใช้เวลา 2 นาที น้ำจึงจะเต็มถัง จงหาความเร็วของน้ำในท่อครับ ข้อนี้ออกจะแตกต่างจากไอเดียเรื่องน้ำไหลเข้าระบบเท่ากับน้ำไหลออกจากระบบใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเหมือนกันครับ น้ำไหลออกจากท่อหนึ่งเข้าสู่ถังอีกใบหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกว่าอัตราไหลตัวไหนใช้สมการอะไร อย่างอัตราไหลจากท่อในข้อนี้โจทย์ให้พื้นที่หน้าตัดของท่อมาครับ และโจทย์ต้องการรู้ความเร็วของน้ำที่ไหลออกจากท่อ ดังนั้นสมการของอัตราไหลที่เราจะใช้คือ AV ครับ มีทั้งพื้นที่หน้าตัดและมีทั้งความเร็ว ส่วนอัตราไหลของน้ำที่เข้าสู่ถังโจทย์ให้ปริมาตรของถังและเวลาที่น้ำเต็มถังครับ มีทั้งปริมาตรมีทั้งเวลา ดังนั้นสมการอัตราไหลคือ v ส่วน t ครับ ที่เหลือก็เป็นเพียงแค่การแทนค่าลงในสมการง่ายๆ โดยที่ต้องอย่าพลาดตรงตารางเซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะได้ความเร็วของน้ำในท่อมีค่าเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีครับ ทีนี้สมการความต่อเนื่องที่เราเพิ่งเรียนไปเนี่ย มันคือสมการที่ใช้หลักการการอนุรักษ์มวลของของไหลถูกไหมครับ แต่ถ้าทั้งขาเข้าและขาออกของระบบมีทั้งความดันความเร็วและความสูงที่แตกต่างกันเนี่ย เราจะต้องพิจารณาด้วยหลักการอนุรักษ์พลังงานครับ ซึ่งจะมีทั้งงาน พลังงานศักย์และพลังงานจลน์ โดยเราจะเปลี่ยนตัวแปรบางตัวให้เข้ากับตัวแปรในเรื่องของไหลครับ อย่างงานก็จะกลายเป็นความดันคูณกับปริมาตร พลังงานศักย์ mgh ก็จะกลายเป็น rho vgh และพลังงานจลน์1ส่วน2 mv ยกกำลัง2จะกลายเป็น1ส่วน2 rho v v ยกกำลังสองดังนั้นสมการเบอร์นูลีที่มีไว้เพื่ออนุรักษ์พลังงานในการไหลจึงมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โดยที่ตัว P ใหญ่หรือความดันเนี่ยมันคือความดันของของไหลณจุดนั้น แต่ถ้าจุดที่เราพิจารณามันเชื่อมต่อกับบรรยากาศภายนอกอยู่เนี่ยให้เราแทนความดันณจุดนั้นด้วยความดันบรรยากาศครับ หน้าตาของสมการเนี่ยเหมือนจะจำยากครับ แต่ผมแนะนำเลยว่าถ้าน้องเข้าใจที่มาของสมการเนี่ยเรื่องนี้จะค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเชียวครับ นอกจากนี้แล้วสมการเบอร์นูลีเนี่ยยังสามารถใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่พบได้ในชีวิตประจำวันครับ ยกตัวอย่างเช่นรูรั่วที่ถังน้ำโดยขอกำหนดสถานการณ์ว่าด้านบนของถังน้ำเนี่ยเปิดสู่บรรยากาศภายนอก และรูที่รั่วเนี่ยเล็กมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับฝาเปิดด้านบนของถังน้ำและโจทย์ของเราเนี่ยคือการหาความเร็วของน้ำที่ออกมาจากรูที่รั่ว ให้เราเริ่มการวิเคราะห์ด้วยสมการเบอร์นูลีครับ โดยกำหนดให้ฝาเปิดถังน้ำด้านบนคือตำแหน่งที่ 1 และรูที่รั่วเป็นตำแหน่งที่ 2 ทั้ง 2ตำแหน่งนี้เปิดเชื่อมต่อกับบรรยากาศภายนอกครับ ดังนั้นทั้ง2ตำแหน่งนี้จึงมีความดันเท่ากับความดันบรรยากาศ และมันหักล้างกันได้ครับ อันดับต่อมาถ้าน้องยังจำกันได้ การพิจารณาพลังงานศักย์เนี่ยเราจะต้องกำหนดตำแหน่งอ้างอิงขึ้นมาครับ และเพื่อความง่ายในการคำนวณ เราจะกำหนดให้ตำแหน่งที่รูรั่วเป็นระดับอ้างอิงทำให้ตำแหน่งที่ 2 มีพลังงานศักย์เท่ากับ 0 และตำแหน่งที่ 1 มีพลังงานศักย์จากระดับความสูงอ้างอิงครับ และพลังงานตัวสุดท้ายพลังงานจลน์ครับ โดยที่ตำแหน่งที่ 2 จะมีพลังงานจลน์เนื่องจากเราจะหาความเร็วของน้ำครับ แต่ความเร็วของน้ำในตำแหน่งที่1เนี่ยให้เราลองพิจารณาจากสมการความต่อเนื่อง โดยที่เงื่อนไขในข้อนี้คือฝาถังน้ำที่เปิดเนี่ยมันใหญ่มากๆเมื่อเทียบกับรูที่รั่ว ดังนั้นความเร็วของน้ำในตำแหน่งที่1เนี่ยจึงน้อยมากๆเข้าใกล้ศูนย์ครับ จนเราสามารถระบุได้เลยว่าที่ตำแหน่งที่1เนี่ยไม่มีพลังงานจลน์ครับ จากนั้นจัดรูปสมการซะหน่อยเพื่อหาความเร็วของน้ำที่รูรั่วครับ จะได้สมการคือความเร็วของน้ำที่รูรั่ว v เท่ากับ √2 gh ซึ่งสามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ง่ายๆเลยครับ ยิ่งรูรั่วอยู่ต่ำกว่าผิวน้ำมากเท่าไหร่ ความเร็วของน้ำที่รั่วออกมายิ่งมากครับ และสมการนี้มีชื่อเรียกว่ากฎของเทอริเชลลี่ ซึ่งน้องอาจจะสงสัยว่าทำไมสมการนี้ถึงมีชื่อเรียกเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่สมการตัวนี้ได้มาจากการพิสูจน์สมการเบอร์นูลี่ไม่ใช่หรอ จริงๆ แล้วสมการตัวนี้มีมาก่อนสมการเบอร์นูลี่ครับ เพียงแต่ว่าสมการเบอร์นูลี่ที่ออกมาทีหลังเนี่ยมันสามารถอธิบายกฎเทอริเชลลี่ออกมาได้ชัดเจนเห็นภาพมากกว่าครับ ดังนั้นน้องจะจำสูตรตัวนี้เลย หรือจะพิสูจน์จากสมการเบอร์นูลี่ก็ได้ทั้งนั้นครับ น้องๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่าปีกของเครื่องบินเนี่ยมันช่วยในการบินได้ยังไง แน่นอนครับเมื่อผมเปิดหัวมาแบบนี้แล้ว แปลว่ามันจะถูกอธิบายด้วยสมการเบอร์นูลี่ด้วยเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับท่อในตำแหน่งที่ 1 กับท่อในตำแหน่งที่ 2 ครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งใต้ปีกเครื่องบินกับตำแหน่งเหนือปีกเครื่องบิน โดยที่ภาคตัดขวางของปีกเครื่องบินเนี่ยด้านบนมันจะมีความโค้งมนมากกว่าครับ ส่วนด้านล่างจะมีความเรียบมากกว่า อันดับต่อมาให้เราพิจารณาด้วยสมการเบอร์นูลี่ครับ โดยเราจะถือว่าตำแหน่งใต้ปีกเครื่องบินกับตำแหน่งเหนือปีกเครื่องบินมีความสูงใกล้เคียงกันครับทำให้การพิจารณานี้ไม่มีพลังงานศักย์ อันดับต่อมาคืออากาศที่ไหลผ่านปีกด้านบนกับปีกด้านล่างเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่ากันครับ เพียงแต่ว่าปีกด้านบนมีระยะทางของพื้นที่ผิวสัมผัสที่มากกว่า ดังนั้นด้วยระยะทางที่มากกว่าในระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ยความเร็วของอากาศในด้านบนจะมากกว่าด้านล่างครับ ดังนั้นในสมการเบอร์นูลี่ที่พยายามอนุรักษ์พลังงานเนี่ยถ้าความเร็วอากาศด้านบนเยอะความดันก็ต้องน้อย และในทางกลับกันถ้าความเร็วด้านล่างน้อย ความดันด้านล่างก็ต้องสูงกว่าด้านบน ดังนั้นให้เราย้ายสมการโดยการตั้งสมการให้เป็นความดันด้านล่างลบกับความดันด้านบน เพราะเราจะเปลี่ยนความดันทั้งสองตัวนี้ให้กลายเป็นแรงที่กระทำต่อปีกเครื่องบินครับ จากสมการความดันเท่ากับแรงหารด้วยพื้นที่ตั้งฉาก เราจะได้สมการใหม่เป็น F ล่างลบ F บน เท่ากับเศษ1ส่วน2โล V บนยกกำลัง2ลบ V ล่างยกกำลัง2คูณกับพื้นที่หน้าตัดครับ โดยเจ้า F ล่างลบ F บนตัวนี้ คือแรงที่ใช้ในการยกปีกเครื่องบินครับ ในเมื่อมีแรงยกขึ้น ปีกเครื่องบินจึงลอยได้ครับ สมการตรงนี้ค่อนข้างยากครับ ทบทวนดีๆนะ เกร็ดความรู้เสริมที่น่าสนใจครับ รูปลักษณะของปีกเครื่องบินแบบนี้มันจะมีแรงยกขึ้นด้านบนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรากลับด้านมันลงมาเนี่ย แน่นอนว่าแรงด้านบนก็จะกดลงด้านล่างครับ และสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ประโยชน์จากรูปทรงแบบนี้คือสปอยเลอร์ของรถแข่งครับ เพราะด้วยแรงที่กดลงแบบนี้จะทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นครับ อันดับต่อมาเพื่อเห็นภาพเรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับ จากภาพครับกำหนดให้ความดันของน้ำขาเข้ามีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลปาสคาลและความดันของน้ำขาออกมีค่าเท่ากับ 2,000 กิโลปาสคาลโดยที่ความเร็วของน้ำฝั่งขาเข้ามีค่าเท่ากับ 50 เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วของน้ำฝั่งขาออกครับ นึกอะไรไม่ออกออกสมการเบอร์นูลี่ขึ้นมาครับ ตัดเรื่องพลังงานศักย์ออกไปเนื่องจากไม่มีความแตกต่างเรื่องความสูง จากนั้นแทนค่าที่เหลือลงในสมการครับ โดยที่ความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือว่า 1,000 ก็ได้ครับ แก้สมการแล้วจะได้ความเร็วของน้ำในฝั่งขาออกมีค่าเท่ากับรูท500 เมตรต่อวินาทีครับ อ้าวจบแล้วเหรอ อ่านโจทย์ยังยาวกว่าอีกครับ ในเรื่องสมการเบอร์นูลี่ก็มีแค่นี้แหละครับ ข้อต่อมาครับน้ำไหลในรางที่มีความกว้างสม่ำเสมอ จงหาขนาดของระยะ D2 ครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยให้จินตนาการว่าท่อมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ โดยที่มีความกว้างเท่ากัน แต่มีความสูง d ที่ไม่เท่ากันครับ โดยที่ความสูงของท่อฝั่งขาเข้ามีค่าเท่ากับ 26 เมตร และโจทย์ต้องการรู้ความสูง d2 ครับ ดังนั้นถ้ามองผ่านๆแล้วเราจะใช้สมการความต่อเนื่องครับ โดยที่พื้นที่หน้าตัด A คือความกว้างคูณกับความสูง และเนื่องด้วยท่อที่มีความกว้างสม่ำเสมอ ความกว้างของท่อมันจึงตัดกันได้ครับ และโจทย์ก็เกือบจะคลี่คลายแล้วครับ เพียงแต่ว่าน้องไม่รู้ความเร็วของน้ำที่ออกจากท่อ ดังนั้นสมการเบอร์นูลี่จึงเข้ามามีบทบาทในตรงนี้ครับ โดยผมกำหนดให้ระดับอ้างอิงเป็นตำแหน่งขาออกของท่อ ทำให้ในฝั่งขาออกไม่มีพลังงานศักย์ครับ และโจทย์ไม่ได้กำหนดครับว่าความดันของน้ำในฝั่งขาเข้าและขาออกมีค่าเท่าไหร่ ให้กำหนดไปเลยครับว่ามันมีค่าเท่ากันและหักล้างกันได้ จากนั้นก็เป็นเพียงแค่การแทนค่าลงในสมการและแก้สมการเพื่อหาความเร็วของน้ำในฝั่งขาออกครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 13 เมตรต่อวินาที จากนั้นก็แทนกลับลงในสมการความต่อเนื่องครับ จะได้ระยะ D2 มีค่าเท่ากับ 10 เมตรครับ ข้อต่อมาครับถังน้ำฝาเปิดขนาดใหญ่มีระดับน้ำสูง 15 เมตร และมีรูรั่วเล็กๆที่ระดับความสูง 10 เมตร จงหาความเร็วของน้ำที่ไหลออกจากรูรั่วครับ นึกอะไรไม่ออกหยิบสมการแบร์นูลี่ขึ้นมาครับกำหนดให้ตำแหน่งรูรั่วเป็นระดับอ้างอิงทำให้พลังงานศักย์ในฝั่งรูรั่วมีค่าเท่ากับ0จากนั้นทั้งฝั่งฝาเปิดและฝั่งรูรั่วก็เชื่อมต่อกับบรรยากาศภายนอก ความดันบรรยากาศจึงมีค่าเท่ากันและหักล้างกันได้ ส่วนความเร็วในฝั่งฝาเปิดน้อยมากครับ จึงไม่คำนวณพลังงานจลน์ย้ายสมการแล้วมันก็คือกฎของเทอริเชลลี่ครับแก้สมการแล้วจะได้ความเร็วของน้ำที่รูรั่วมีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีครับ ข้อต่อมาครับเครื่องบินลำหนึ่งกำลังบินอยู่บนอากาศ โดยที่ความเร็วของอากาศด้านบนปีกเครื่องบินมีค่าเท่ากับ 110 เมตรต่อวินาที และความเร็วของอากาศด้านล่างปีกเครื่องบินมีค่าเท่ากับ 100 เมตรต่อวินาที ถ้ากำหนดให้ความหนาแน่นของอากาศมีค่าเท่ากับ 1.3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จงหาความแตกต่างของความดันระหว่างปีกด้านบนกับปีกด้านล่างครับ เช่นเดิมครับหยิบสมการแบร์นูลี่ขึ้นมาครับ โดยที่ในเรื่องปีกเครื่องบินเนี่ยเราจะไม่คำนวณพลังงานศักย์ครับ และเราจะรู้อยู่แล้วว่าความดันด้านล่างมากกว่าความดันด้านบน ดังนั้นให้เราย้ายสมการโดยการตั้งด้วยความดันด้านล่างลบกับความดันด้านบนครับ และเจ้าก้อนนี้เองคือความแตกต่างของความดันครับ แก้สมการแล้วจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 1,365 นิวตันต่อตารางเมตรครับ ทำไมเราจะต้องเจอแต่โจทย์ปีกเครื่องบินล่ะครับ ถ้าอะไรหลายๆอย่างก็ถูกพัดให้ปลิวขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นข้อนี้ครับ พายุพัดผ่านบ้านหลังหนึ่ง โดยมีอัตราเร็วลมเหนือหลังคาบ้านเท่ากับ 40 เมตรต่อวินาที โดยหลังคาบ้านมีพื้นที่ 200 ตารางเมตร และความหนาแน่นอากาศมีค่าเท่ากับ 0.3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าหลังคาบ้านถูกพัดปลิวขึ้นไป จงหาแรงยกที่กระทำต่อหลังคาบ้านครับ ถึงข้อนี้จะดูซับซ้อนแต่มันก็ยังอยู่ในสมการแบร์นูลี่เหมือนเดิมครับ โดยที่ตัดพลังงานศักย์ออกไปก่อนเนื่องจากไม่มีความสูง จากนั้นความเร็วลมใต้หลังคาบ้านเนี่ยไม่มีครับ พลังงานจลน์ในฝั่งใต้หลังคาบ้านจึงมีค่าเท่ากับ0และการจะเกิดแรงยกได้ ความดันในฝั่งใต้หลังคาจะต้องมากกว่าความดันในฝั่งด้านบนหลังคาถูกไหมครับ ดังนั้นให้เราย้ายสมการโดยการตั้งด้วยความดันใต้หลังคาลบกับความดันเหนือหลังคา โดยเราจะเปลี่ยนความดันเป็นแรงต่อพื้นที่หน้าตัด จากนั้นเจ้าแรงใต้หลังคาลบกับแรงเหนือหลังคาเนี่ยมันคือแรงที่ใช้ยกหลังคาครับ ดังนั้นเมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้แรงที่ใช้ในการยกหลังคามีค่าเท่ากับ 48,000 นิวตันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับของไหลของเรา ขอบคุณทุกคนมากที่อดทนฟังเสียงแหบๆมาจนจบคลิปนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยน้องคงไม่ทนฟังจนถึงขนาดนี้สำหรับบทหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี่ยขณะกำลังจะบอกลาเสียงยังแหบไม่หายเลย